ใครติดอยู่ในสถานะนี้นะ ส่งเพลงนี้ไปถามเขาครับ ถามไปเลยว่าไอ้ที่คุยไอ้ที่ทำไอ้ที่จีบกันอยู่เนี่ย มันหมายความว่าอะไร เธอกับฉันเราเป็น
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ยูเนียนมอลล์นะคะ ที่งาน FU ME FEST นั่นก็คืองานรวมตัวของอินฟลูกว่า 80 ช่องทุกคน เราจะไปดูกันว่าข้างในมีกิจกรรมอะไรให้เราร่วมสนุกกันบ้างไป ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะทุกคน แล้วเราจะไปลงทะเบียนกันไป ถึงจุดลงทะเบียนแล้วก็ส่ง QR code ให้กับพี่พนักงานนะคะ แล้วเราก็จะได้สายรัดข้อมือแบบนี้นะทุกคน พร้อมกับพาสปอร์ต 2 เล่ม จุดนี้นะทุกคนเป็น prop สำหรับถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีรูปอินฟลูคนที่เราชื่นชอบคนไหนนะคะ เราสามารถหยิบป้ายขึ้นมาถ่ายรูปได้เลย เขาบอกว่าอันเนี้ยเราต้องสะสมอันนี้ให้ได้2ใบ แล้วก็เราจะไปร่วมกิจกรรมโชค2ชั้น แต่เราต้องไปตามหาใบเนี้ยด้วยการไปเล่นตามบูธอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เอามาเล่นหมุนกาชาบองอีกรอบนึง
ก็คือไปหาใบนี้ใบหนึ่งตามบูธต่างๆ
อ่าฮะใช่
เพื่อเอาไปแลกของรางวัล โอเค ไอตัวในใบเนี้ย
อันนี้ได้อาร์ทอย1ตัว
เฮ้ยจริงอ่ะ
ใช่ นี่จุดรับของรางวัล เดี๋ยวเราไปรับอาร์ทอยกัน นี่เราได้อาร์ทอย FU ME FEST นะทุกคน น่าจะเป็นตัวนี้ตามภาพเลย ใช่ไหม นี่เขาให้กล่องใส่โชว์มาด้วย หน้าเหมือนมึงเลย
หรอ
เนี่ยหน้ามึงเนี่ย
<laughs> มนุษย์ต่างดาว
หน้าเหมือนมึงมาก ไป
เอเลี่ยนเลย
ใช่ ทุกคนหนังสือพาสปอร์ตของเราข้างในนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยให้เราเหมือนกับว่าไปตามล่าลายเซ็นกันนะคะ จะมีแต่ละชื่อช่องที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตามล่ากันว่าเราจะได้กันเต็มไหม คนตอนเนี้ยคือไม่รู้ว่าจะไปตรงบูธไหนก่อนดี
ก็ไปเรื่อย
ก็ไปเรื่อยๆ
ที่ต้องนั่งเศร้านอนเฝ้า
ดีค่ะ
ดีค่ะ ถ่าย YouTube เหรอ อันนี้มันเป็นแนวตั้งป่ะหรือว่าแนวนอน
อันนี้ถ่ายแนวนอน
อันนี้คือ DJI
ใช่ปึ้ง
เอออยากได้มาก มีใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมีไมค์ให้ด้วยป่ะหรือว่าไม่มี
มีค่ะ ถ้ามาเป็นเซ็ตก็คือมีไมค์มาด้วย
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ หนูเป็น FC พี่มานานมาก
จนเลิกติดตามไปแล้ว
ไม่ยังติดตามอยู่
ขอบคุณที่แวะมาหานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เขินเจอพี่ชีด้วยหนูติดตามพี่เขามานานมาก
นะคะแต่เซ็นจากค่าย Kiddo Records เรื่องอกหัก
ขอบคุณค่ะ
จะสมหวังเรื่องตัวเอง
นี่
แต่ดูดวงคนอื่น
เป็นบูธฟิตเนสสแกนลงทะเบียนแล้วก็แจกกระเป๋าฟรี มา เอาสัตว์ประหลาดของข้ามา เราจะได้ไม่ต้องถือ นี่แล้วก็มีถุงหิ้วแล้ว กาฟิลด้วย ไป
เอาไปแบ่งกัน อ๋อไม่ได้ต้องต่อแถวอะไรเนี่ย เกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว ยังไม่หมดยังไม่หมดมี100 โลอ่ะ เมื่อกี้อะไรนะ200นี่อ๋อ มึงมันไม่มีเลยมึงช่วยเลยตอนเนี้ย
สวัสดีครับน้องมิวจากค่ายและมีเอนเตอร์เทนเมนต์ดีใจที่เจอทุกคนนะฮะ ต้องอย่างนี้สิครับบรรยากาศคอนเสิร์ตฮะ วันนี้ตื่นเต้นนะวันนี้เราอยู่ในงานที่เต็มไปด้วย ศิลปินว่าจะไป บูธของ Transport ฮะ
อันนี้เขาเรียก
แล้วก็จะมีเกมบ้านเราด้วย
มีสติกเกอร์เป็นของตัวเองแล้วหรือยังคะ มีสติกเกอร์เป็นของตัวเองแล้วหรือยัง มีสติกเกอร์เป็นของตัวเองแล้วหรือยังคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป เป็นไงบ้าง เหนื่อยป่ะ
เหนื่อย คนเยอะมาก นี่เขามีน้ำแจกฟรีด้วย แค่กดไลค์แฟนเพจก็ได้น้ำฟรี เมื่อกี้ที่เราไปงานมานะ ก็คือคนเยอะมากเลยทุกคน เราไม่รู้จะไปมุดซุ้มไหนซื้อซุ้มไหนดี คือแบบได้เจออินฟูเยอะมาก แถวยาว แถวยาวมาก เราก็เลยหนีมากินจาจังก่อนทุกคน
ชื่อร้านอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ฟูดนูเดิล
<laughs> อันนี้ก็อยู่ชั้นล่างของยูเนียนเลยนะทุกคน ชื่อร้าน Good Noodle ลงมาล่างสุดเลย ก็มันจะเป็นเหมือนกับโซนมาม่าทุกคนเราไปเลือกเองได้เลยอยากกินแบบร้อนแบบแห้ง แล้วก็จะมีพวกเนื้อสัตว์พวกผัก แล้วจับ mix กันแล้วก็ต้มเอง เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะขึ้นไปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Fantasy, take a Take everything that I can tell my feet. Let me suck your soul. Baby, we play the role. Yeah.
ขอบคุณครับ
ใครติดอยู่ในสถานะนี้นะ ส่งเพลงนี้ไปถามเขาครับ ถามไปเลยว่าไอ้ที่คุยไอ้ที่ทำไอ้ที่จีบกันอยู่เนี่ย มันหมายความว่าอะไร เธอกับฉันเราเป็น สวยงามมาก